เริ่มเกมการแข่งขันนะครับ บุรีรัมย์อยู่ในชุดขาวครับลุยก่อน ไปก่อนครับ บอล2เกี่ยวเล่นได้แก้ตัวอีกครั้งนึงครับกรกฎแล้วโมงเน่งๆเลยครับโอ้โหพรรษา โอกาสแรกมาแล้วนะครับแต่ว่ากดไม่เข้ากรอบครับ
มาตั้งแต่2นาทีแรกเลยครับกรกฎเปิดสายเข้ากลาง มาภาษาเหวิบูลย์ครับ วันนี้ออกสตาร์ตตัวจริงนะครับ นัดแรกใน
เดียโก้มีพื้นที่นะครับด่านแรกมีสิทธิศักดิ์เปิดครอสทีแรกเลยครับไม่ได้ โกซุนกีซ้ายยิงโอ้โห หลุดเสาแรกออกไปครับกดด้วยซ้ายตรงนี้ของโกซุนกี
โอ้มาสกัดไม่ขาดเลยครับ บอลเข้าทางโกซุนกียิงข้างไม่ถนัดด้วยครับโอ้แต่ว่าถือว่าได้ลุ้นเลยครับ ณัฐพรสกัดมานี่บดินทร์พยายามจับบอลลั่นไปถึงโกซุนกีครับ สัดสายจังหวะนี้อินทรัตน์เองนี่โอ้ผวาเลยเหมือนกันครับ
ให้กลายเป็นบอลบุกต่อของบุรีรัมย์ครับ เปิดโค้งมาได้โมงโอ้โห โดนไม่เต็มครับเดียโก้
จังหวะขึ้นมงนี่ โถมมาดีแล้วครับแม่จังหวะมงนี่โดนบาไปหน่อยครับ เริ่มมาแล้วนะครับการขึ้นเกมทางกราบซ้าย กรกฎ โยนมาโอ้โหแม่จังหวะเทงนี่ ขึ้นได้คนเดียวเลยครับแม่แต่บางไปครับจังหวะหมวกของดิโอโก้ ปีที่แล้วนี่
ชุสนะ มีเวลาเล็งแล้วครับบอลแรกโยนมาแล้วโอ้โห หล่นใส่ศีรษะแต่โมงไม่ได้ครับ อุ้ยแตกเลย จังหวะปะทะกันครับของดูโรซิมมี่ โอ้ยหางคิ้วซ้ายครับแต่ว่าคนนี้น่าเสียดายมากครับบอลมาถึงศีรษะเขาแล้วครับ
โอ้แต่ว่าเกร็งศีรษะแล้วก็บังคับทิศทางไม่ได้นะครับ ฝั่งซึงควานครับโอ้จังหวะที่ชูชนะนะครับไหลด้านขวาให้โชทวันครับเปิดมาแล้ว
ชนกับทางด้านของชิติพัฒน์แหละครับ
มาจังหวะ ชิติพัฒน์ก็พยายามที่จะมงสกัดออกนะครับ จังหวะโถมให้ของดูโรเซมี่แล้ว คือศีรษะในชนไงแล้ว โดนส่วนบางครับดูโรเซมี่หางคิ้วแตกเลยครับ
แต่ว่าส่วนที่ชิติพัฒน์โดนเนี่ยน่ากลัวกว่านะครับ ถ้าเรามองถึงการกระทบกระเทือน บริเวณศีรษะนะครับบดินทร์ซ้ายมีแต่ไปไม่ได้แล้วครับกลับมาทางเดิมก็เต็มอ้าวบอลกลิ้งเข้าทางได้ยิงแล้วเรียบร้อยเลยครับโอ้โห โอกาสง้างครั้งแรกในเกมนี้เป็นประตูและเป็นจุดเปลี่ยนเลยครับประตูมาจากช่วงทดเวลาบาดเจ็บของโคเอโย
โอ้โหเป็นประตูที่2ของเขาในฤดูกาลนี้ครับ มาจังหวะนี้ เกี่ยวบอลดีด้วยครับสุดท้ายมีโอกาสได้ยิงตัวต่อตัวกับอินทรัตน์อภิญญากุลนะครับ พยายามปัดแล้วครับแต่ว่าบอลกระฉอกไปเข้าเสาสองครับ โอ้โหแบบนี้นี่ เทคนิคของราชนาวีต้องเปลี่ยนเลยนะครับในครึ่งหลังครับ
แต่ตำแหน่งยืนทีแรกก้ำกึ่งเหมือนกันนะครับ แต่ยังว่าครับเพราะว่าตรงนี้เนี่ย ตามเกณฑ์การตัดสินใจของผู้ตัดสินในพิจารณาว่าล้ำหน้าไม่ล้ำหน้าเนี่ยแน่นอนเขามองว่าพนุวัฒน์เนี่ยตั้งใจไปสกัดแล้วนะครับถือว่าอินเพลย์ไปแล้วครับ โอ้ถ้าดีใจถ้าวิ่ง แหมเอาครับอายุเยอะก็เยอะเถอะเหมือนฮูลิโอบัพติสต้าเหลือเกินครับ ดูนะครับ จังหวะตรงนี้ยืนเหลี่ยมแน่นอนครับแต่ดูครับยื่นขาไปสกัดแล้วครับ มาเป่านกหวีดหมดเวลา
เป็นอันว่าทีมราชนาวีครับตามหลังบุรีรัมย์อยู่0-1นะครับ
เริ่มเกมครับ โจทย์เปลี่ยนไปแล้วนะครับกลายเป็น ทีมเยือนบุกมานำครับ1-0จักรพันธ์ดึงเข้าในซ้ายหยอดมา2คนเลยครับเรียบร้อย แล้วก็เป็นโคโยนะครับทำได้ครับ ประตูที่2ในเกมนี้ของเขาครับ
ครับแล้วก็เป็นประตูที่3ของเขาในฤดูกาลนี้ครับ ได้ประตูนี้ห่างนาทีที่50ครับ โอ้จังหวะที่จักรพันธ์พลิกหมุน1รอบแล้วก็ตวัดเข้ามานี่แนวรับของราชนาวี โอ้โหพลาดหมดเลยครับ มาลูกนี้เหลือเยอะเลยครับจังหวะพื้นที่สอดของโคโยครับ โอ้โหจักรพันธ์พลิกสวนนะครับช็อตไปหมดแล้ว มาจังหวะแตะบอลนี่ เอาบางๆครับแต่ว่าทิศทางเยี่ยมนะครับโคโยนี่ครับ โดนบางๆแต่ว่าขาตายไปเลยครับอินทรัตน์อภิญญากุล
ขึ้นมาใหม่ครับชุษณะ บอลหยอดมาตรงนี้ ตกพื้นยังตามเก็บกันอยู่ครับดูโรซิมี่ หยอดไปอีกครั้งหนึ่งเสาไกลขึ้นโมงโอ้โหไม่เข้ากรอบแล้วครับ ก็เห็นเหมือนกันครับบอลโด่ง
ไปตรงกลางบ้านนะครับ จังหวะโยนลูกนี้ทำได้ดีครับเอาสึงควานขึ้นโหม่งมาแต่ว่าโดนหนุนด้วยนะครับ จังหวะขึ้นโหม่งนี้มีชิติวัฒน์ทันกลางครับ ทำให้โหม่งไม่ถนัดลูกนี้ก็หลุดออกนอกกรอบไป
ลองปั่นดูโอ้โห โดนเต็มขาเลยครับ โอ้รอดไปครับแม่เป็นเซฟของอินทรัตน์ ยังไม่หมดเท่านี้ครับมาต่อโคโย พลิกเข้ามาซ้ายตวัดยิงโอ้โห สองคานแม่ อ่านสนั่นเลยครับ
เริ่มจากจังหวะฟรีคิกเนี่ยครับ ยิงฉลับแล้วโอ้โหชกไปชนคานครับอินทรัตน์ มาถอยก้าวเดียวนะครับ เป็นท่าเก่งของเขานะครับ ตัวใหญ่โมเมนตัมเยอะอยู่แล้วครับแล้วดูจังหวะนี้โอ้โห มากำลังจะฮุกเลยครับ
360 องศาพอดีครับหมุนมาตรงนี้เนี่ย เราดู คือของแบบนี้ต้องดูเท้าหลักเลยครับโอ้โหข้อเท้าแข็งแรงมาก
ไม่ถึงโรดิโก้แต่ว่าจังหวะนี้ผู้ตัดสินให้เล่นต่อครับลีเดมันขวามาแล้วยิงเรียบร้อยครับมาแล้วครับ1-2ครับชูชนะนำคณิสรครับทำประตูแรกให้ราชนาวีในฤดูกาลนี้ครับโอ้โห และยังมีเวลาด้วยนะครับยิงเข้าไปนาทีที่85ครับ
เอาละครับคราวนี้แหละไฟลุกแน่นอนครับ5 นาทีที่เหลือ จากเกมที่ดูตึงๆนะครับจากที่เหมือนจะหยุดเกมมาไว้ได้ทุกอย่างครองเกมไว้ทุกอย่างแต่ราชนาวีกลับมาแล้วครับ
จังหวะนี้ต้องชมลีเดมันเลยครับ โอ้จังหวะได้บอลแล้วดูไหลครับมาโอ้ทะลุช่องได้เนียนมากเลยครับ สุสนะโอ้โหยิงแบบไม่จับเลยครับผ่านมือศิวรักษ์เข้าไปครับมาครับ1-2ประตูแรกของราชนาวีในซีซั่น 2017 ครับ และก็เป็นลูกหม้อด้วยนะครับสุสนะนำคณิสรครับ น่าสนใจก็มีสุภชัยใจเด็ดเลยครับ เอาครับจังหวะนี้ทะลุมาอีกแล้วในกรอบเขตโทษแล้วยิงโอ้โหไม่เข้าครับ โอ้ตามช่องลูกนี้ แม่ชุสนะอีกแล้วครับ โอ้กรวิทย์นี่ไม่ทันแล้วนะครับ จังหวะเข้าไปในกรอบเขตโทษสุดท้ายมีโอกาสได้จบแต่ว่าบอลข้ามคาน แม่กดไม่ลงครับ จังหวะยิงขวานี่พยายามจะงัดให้เสยใต้ขาลูกนี้บอลแรงออกไปครับ จังหวะทะลุของลีเดมัน ซ้ายขวานี่ก็จ่ายเนียนหมดเลยครับ
ครับ กระชากหนีก่อนกระชากหนีแล้วจะตัดเข้าในโอ้ย ไม่มีเสียงนกหวีดด้วยครับโอ้โห นาวีก็ลุยต่อแล้วครับเปิดมาที่ว่างดูโรซิมี่ถึงด้วยดูโรซิมี่ดวลกับพรรษาติดเอาไว้ก่อนครับยังไม่พลิกดูโรซิมี่หยอดมาโอ้โหชิติพัฒน์ช่วยเอาไว้เลยครับไม่อย่างนั้นนี่2-2เห็นเลย
เกมแลกกันนาทีต่อนาทีแล้วนะครับในช่วง5นาทีสุดท้าย ไม่มีธงจาก ผู้ช่วยผู้ตัดสินด้วยครับ
จังหวะเนี่ยตรงนี้ครับจังหวะที่น่าสนใจเลยครับ มุมนี้ไม่ชัดว่าโดนหรือเปล่ามุมนี้น่าจะชัด แม่ก็ไม่เห็นนี่ครับ ราชนาวีกองเชียร์ตะโกนบอกออกไปออกไปครับคือไปนอนข้างนอกครับ โอ้ถ้าไม่โดนนี่แม่ครับอยู่3เลือกมาหัวกะโหลกแล้วเล็งเล็งเน่งเน่งประตูออกมาแล้วโกซุนกียิงโอ้ย ไม่เข้าครับ โอ้โหข้ามคาน แล้วตรงนี้ตึงไปแล้วครับแต่ว่าในสนามบอลไปแล้วนะครับ ราชนาวีออกบอลไปแล้ว
จังหวะนี้ทำดีนะครับดูโคยโยกครับ ทิ้งบอลไปแล้วไหลกลับมาโกซุนกี โอ้โห จังหวะไหลของสุภโชคเนี่ยทำเนียนมากครับ ไหลมาตรงกลางคือวางเท้าให้ตรงแล้วก็แปบอลให้เข้ากรอบครับ มาลูกนี้
ป่วนไปทั่วแล้วครับ แล้วก็มาพร้อมเสียงนกหวีดครับ
ก็เป็นอันว่าทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับบุกมาเก็บ3แต้มเหนือราชนาวีได้2-1นะครับ